ครับ สวัสดีครับ พี่มอนครับ
ค่ะ ค่ะ ตลาดวันนี้ก็ปิดย่อลงมานะฮะ อืม
ครับ มันย่อลงมาเรียกว่าจุดวัดใจเลยนะครับที่
ค่ะค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ อย่างที่เรียนเอาไว้นะครับปัญหาก็คือตัวของตลาดเนี่ยเรียกว่าต้องรอ
ค่ะ
confirm นะครับ ในเรื่องของตัวทิศทางอัตราดอกเบี้ยนะครับ ในคืนนี้นะครับ
ค่ะ
พรุ่งนี้นะครับดูในช่วงเช้านะครับ ถ้าตลาดตอบรับในเชิงลบนะครับ มันลงกันเยอะๆกันทั้งโลกเนี่ยสมมุตินะครับ สมมุตินะครับ SET Index นะครับ อาจจะย่อลงไปที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ หรือต่ำกว่านั้นได้นะครับ แต่ต้องใช้เวลาประมาณสักหนึ่งสัปดาห์นะครับ ซึ่งน่าจะเป็นเรียกว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีเรียกว่าการฟื้นตัวนะครับ ประมาณกลางสัปดาห์ แต่ถ้าตอบรับในเชิงบวกนะครับ การปรับฐานในวันนี้จะเป็นเรียกว่า bottom ของรอบนะครับ แล้วก็ตัวของตลาดเนี่ยจะกลับขึ้นไปปิดที่
อืม
high เดิมนะครับ ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า สำหรับตัวของ Set Index ครับผม
โอเคค่ะอืม
ครับ
พันห้าร้อยห้าสิบต่อได้ อืม ส่วนหุ้นที่แนะนะ <laughs> ค่ะ
ยัง ยังไม่ firm นะครับ รอ confirm ในเรื่องของตัวอัตราดอกเบี้ยนะครับเพราะซึ่งผมแบบผมยังมองลบอยู่นะครับ
ยังยังรอ พรุ่ง ค่ะ
ยังมองในเชิงลบอยู่ครับผม
ค่ะ ค่ะค่ะได้ค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะแล้วหุ้นแนะนำล่ะคะ
เอาหุ้นโอ้โหแย่เลยนะครับในตัวของเอ่อเอเมื่อเช้านะครับที่ดูนะครับ
หุ้น สยาม
สยามกับ เอ เอ็ม ซี นะครับตัวของสยามนะครับ sideway นะครับ แต่ว่าโครงสร้างยังโอเคอยู่นะครับ เพราะว่ายังไม่หลุด สองจุดเจ็ดสอง นะครับ แล้วก็วันนี้ยังเป็นนักของการ sideway เพื่อสร้างฐานนะครับ แต่ภาพใหญ่ผมดูดีนะครับสำหรับตัวของสยามสตีล แล้วก็ในตัวของกลุ่มเหล็กเองนะครับ มันมีภาพที่ค่อนข้างดีนะครับ อาจจะไม่ดีเท่ายางในในวันนี้นะครับ แต่ว่าโครงสร้างเนี่ยเรียกว่าหลายๆตัวมันเป็นขาขึ้นอยู่ เพราะฉะนั้นในตัวของหุ้นในกลุ่มเหล็กเนี่ยผมคิดว่า สยามก็ดี เอ เอ็ม ซี ก็ดีนะครับ ยังสามารถซื้อได้ครับผม
โอเคค่ะ อ่ะ
ครับ จุด stop loss นะครับ มีนะครับ มีนะครับ จุด stop loss นะครับ
ค่ะ
เผื่อพรุ่งนี้ถอยแรงนะครับให้ดูรับสำคัญนะครับสำหรับตัวของสยามเนี่ยที่ สองจุดเจ็ดสี่ เหมือนเดิมนะครับผม
ค่ะ
เอ เอ็ม ซี นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ให้ใช้ สามจุดเจ็ดสี่ นะครับ เป็นจุด stop loss นะครับ เมื่อเช้าเอ่อย่อลงมาค่อนข้างลึกไปนิดหนึ่งนะครับหลุด
ค่ะ
สองจุดแปดศูนย์ หลุด สามจุดแปด ถือว่าเป็นภาพที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พรุ่งนี้ถ้ายืนไม่ได้แล้วหลุด สามจุดเจ็ดสี่ นะครับ stop loss ด้วยครับผม
อืม โอเค หมดยัง
ช่วงบ่ายมีอีกตัวหนึ่งนะครับ อัดเหล็กกันต่อเลยนะครับ อัดเหล็กกันต่อนะครับเอ่อผมชอบในตัวของเอ่อ แอล เอช เค โลหะกิจครับผม
ค่ะ
ครับโครงสร้างนะครับเรียกว่ามีการเรียกว่าขึ้นแรงนะครับ เป็นสัญญาณซื้อนะครับ ในทางเทคนิค แล้วก็ภาพในแง่ของระยะยาวนะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นนะครับ เหนือ สี่ บาทนะครับ ขึ้นเหนือ สี่ บาทเลยสำหรับตัวของโลหะกิจนะครับ ก็การย่อลงมานะครับ สามจุดห้าแปด นะครับ กับ สามจุดห้าสี่ ดูเป็นจังหวะของการเข้าซื้อนะครับ แล้วก็ให้จุด stop loss นะครับ ถ้าหลุด สามจุดห้า สามจุดสี่ศูนย์ เอ่อ สามจุดสี่ศูนย์ นะครับ เป็นจุด stop loss นะครับสำหรับตัวของโลหะกิจครับ ตัวนี้อาจจะลึกนิดนึง แต่ว่าโครงสร้างในภาพใหญ่ดูดีครับ
โอเคซีรีส์แซดค่ะ
เอส ห้าศูนย์ แซด หนึ่งหก นะครับ อย่างที่เรียนไปเมื่อเช้านะครับ ให้รับไว้ที่ เก้าห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็ต้านใหญ่อยู่ที่ เก้าหกศูนย์ นะครับ เล่นให้จบในวัน แล้วก็ลุ้นวันพรุ่งนี้นะครับ ถ้าพรุ่งนี้เปิดนะครับ ติดลบนะครับ พรุ่งนี้เปิดติดลบหลุด เก้าห้าศูนย์ นะครับ short ตามนะครับ short ตาม แต่ถ้าเปิดนะครับ บวกนะครับ เปิดบวกนะครับ ยืนเหนือ เก้าห้าสี่ หรือ เก้าห้าสอง ได้แล้วไม่ลงนะครับเอ่อเป็นจังหวะของการ Open Long นะครับ เพื่อไปลุ้นขายที่บริเวณ เก้าเจ็ดศูนย์ สำหรับตัวของซีรีส์ Z ครับผม
อ๋ออยู่ในกรอบแบบว่านะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเค ได้ขอบคุณมากนะ